วันอังคารที่ 29 กันยายน 2563 ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 11 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงาน ใครที่ทำงานออฟฟิศดูเหมือนงานจะค่อนข้างสบายๆชิลๆนะคะ เพื่อนร่วมงานก็คอยช่วยเหลือกันได้ดี ส่วนใครทำค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยจะก้าวหน้าเท่าที่ควร การคิดการตัดสินใจทางธุรกิจไม่รอบคอบ มันมีจุดผิดพลาดเยอะ ธุรกิจเริ่มไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะหาทางแก้ไขจุดบอดในธุรกิจ หรือหาทางพัฒนางานที่เป็นอยู่ให้มีความมั่นคง มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่องการเงิน ถือว่าภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ จนทำให้คุณเกิดความวิตกกังวล กลัวว่าจะหมุนเงินไม่ทัน ซึ่งภาระทั้งหมดก็เกิดจากตัวคุณเองที่ก่อนหน้านี้ไปซื้อหรือไปผ่อนอะไรต่างๆ วิธีแก้ก็คือให้คุณชำระค่าหนี้สินต่างๆนั้นไปค่ะ แล้วก็พยายามอย่าสร้างหนี้เพิ่ม ให้ผ่านช่วงระยะเวลา 3-4 เดือนนี้ไปก่อน แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายขึ้นนะคะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ ค่อนข้างดีค่ะ มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกัน หรือได้ร่วมหุ้น ร่วมทำธุรกิจกับคนรัก ช่วงนี้ถ้าจะให้ดีควรหาโอกาส หากิจกรรมที่ชอบ ทำร่วมกันจะส่งเสริมให้ความรักของคุณทั้งคู่ พัฒนามีความรักความผูกพันกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ความรักทั้งหลายในช่วงนี้ มีคนเข้ามาชอบ มาสนใจคุณ มีโอกาสได้บริหารเสน่ห์ แต่การจะเลือกคบใคร ก็ควรที่จะเลือกให้ชัดเจนค่ะ และถ้าจะตกลงคบกับใครจริงๆ ก็ต้องเช็คดูดีๆนะคะว่าเขามีแฟนแล้วหรือยัง เพราะถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมา เราก็อาจจะเป็นฝ่ายมานั่งเสียใจภายหลังได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของสายตา การใช้สายตาในที่มืดหรือสว่างมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลกับสายตาของเราได้ และระวังในเรื่องของอาการปวดหลัง โดยเฉพาะแนวกระดูกสันหลังนะคะ โชคลาภมีนะคะ แนะนำให้เล่นใต้ดินนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นบนดินอาจจะยากหน่อย เลขนำโชคของคุณคือเลข 3 และเลข 4 ค่ะ